มาลองดูฟังก์ชัน Mi Home นะครับสำหรับ Dreame BOT W10 กันนะครับ เมื่อเราสร้าง map แล้วนะครับ ผมลองดูดฝุ่นไปสัก 2 ครั้งแล้วนะครับ เมื่อเราดูดฝุ่นเสร็จนะครับ มันก็จะมี history ให้ดูนะครับผมจะเปิด history ให้ดู อันนี้คือ history ล่าสุดนะครับ สังเกตว่าในการทำงานของเขาอะนะครับหุ่นยนต์เนี่ยจะดูดฝุ่นคือรอบๆมุมห้องแบบชิดผนังก่อนนะครับเนี่ยเขาจะเดินเส้นนอกก่อนนะครับ เดินเส้นนอกจนครบแล้วนะครับ รอบบ้านนะครับ จากนั้นนะครับเขาจะเข้ามาเก็บรายละเอียดนะครับ คือก็จะดูดฝุ่นเป็นตัว S อย่างเงี้ยครับเขาจะดูดฝุ่นแล้วก็เป็นตัว S กับตัวไปไปมามาอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือการดูดฝุ่นนะครับเป็นแผนที่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าพื้นที่เป็นที่โล่งเนี่ยเขาจะทำงานแบบเป็นตัว S ตรงแล้วก็กลับตัวนะครับ แล้วก็กวาดพื้นที่ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าการทำงานของเขาเนี่ยแต่ไม่เป็นตัว S เนี่ยสังเกตว่ามันจะไม่สามารถถูพื้นต่อเนื่องแบบนั้นได้เนี่ยเนื่องจากติดสิ่งกีดขวางนะครับ เช่นมีโต๊ะกินข้าวมีเก้าอี้อยู่เงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะถูแบบตัว S ไม่ได้ มันจะเข้าไปวนแบบนี้ การจัดของมันก็จะมีผลกับประสิทธิภาพการทำความสะอาดของพื้นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดของเรามันเยอะเนี่ยนะครับ มันก็ต้องหลบ พอมันหลบไปเนี่ยมันไม่สามารถถูเป็นตัว S ได้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มันดูดฝุ่นนะครับ อาจจะไม่สม่ำเสมอก็ได้นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่มีประโยชน์นะครับ ที่ผมได้ลองใช้เนี่ยก็จะเรียกว่า no go zone นะครับ no go zone คืออะไรครับ คือเป็นบริเวณสีแดงเนี่ยที่เราไม่ต้องการให้หุ่นยนต์มันเข้าไปนะครับ เป็นบริเวณเนี้ยบางพรมแบบเคลื่อนที่ได้นะครับแผ่นพรมเช็ดเท้าอย่างเงี้ยนะครับ สังเกตว่าหุ่นยนต์มันเดินไปถึงพรมเนี่ยมันกับพรมมันเบาใช่ไหมครับ มันก็จะดันพรมโดนดันไปมันก็ ทำให้พรมมันก็ไม่อยู่ตามตำแหน่งนะครับ เราสามารถตั้งเป็นสีแดงได้ สีแดงคือมันก็จะเว้นที่ครับ คือมันจะข้ามไม่เข้าไปบริเวณนี้เลยนะครับ ที่ความสะอาด วงสีแดงเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำฮะ ก็คือผมก็ไม่ให้มันเข้าไปนะครับ ก็ทำสีแดงไว้เลย แล้วก็บริเวณหนึ่งที่ยาวๆเนี่ยตรงนี้คือใต้ชั้นทีวีนะครับ ตัวหุ่นยนต์ตัวเก่าของลุมบ้านะครับ มันสามารถลอดเข้าไปได้เพราะมันอาจจะเตี้ยกว่านะครับ แต่ของ Dreame BOT W10 เนี่ย เนื่องจากมันมีตัวเซ็นเซอร์เรดาร์นะครับทำให้มันติดนะฮะ อันนี้ที่ผมลองมันติดก็เลยเซตไม่ให้มันเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ซึ่งเป็นข้อดีของ Dreame BOT W10 เนี่ยคือเราสามารถเซต Virtual No Go Zone ได้นะครับ คือถ้าเราไม่ต้องการให้มันไปบริเวณไหนเราก็ mark เลยนะครับ งั้นฟังก์ชันนี้เราสามารถเพิ่มลดเองได้นะครับ เช่นต้องการเข้าไปเพิ่มบริเวณนะครับที่มีพรมหรือว่าไม่ต้องการให้มันเข้าไปความสะอาดอยู่นะครับก็กดตรงล่างขวานะครับ เรียกว่า No Go Zone No Go Zone เนี่ยเขาจะมีให้เลือก 3 ประเภทนะครับ ก็คือ Virtual Wall No Go Zone แล้วก็ No Mop Zone นะครับ Virtual Wall เนี่ยก็จะเป็นการขีดมันเลยครับว่าบริเวณไหนที่เราไม่อยากให้มันเข้าไปครับ ขีดเป็นเส้นไปเลย มันก็จะไม่เข้าไปนะครับ อันนี้เข้าแบบนี้อันนี้ผมไม่ได้ใช้อยู่นะครับแต่ที่ผมใช้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เรียกว่า no go zone นะครับเพราะเรากดเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็จะสร้างพื้นที่ขนาด1คูณ1ตารางเมตร แล้วเราก็ลากตรงนี้นะครับ ไปในบริเวณไม่อยากให้มันเข้าไปตรงไหน เข้ามาเข้าไป แล้วมันไม่เข้าไปบริเวณนั้นอีกนะครับ ก็จะมีข้อยกเว้นคือถ้าเกิดเราไปทำ no go zone นะครับ ใกล้ๆกับตัว base station มันเนี่ยมันจะไม่ยอม มันจะเตือนนะครับว่ามันใกล้กันไปกับตัว base station นะครับ มันจะมีผลการทำงานอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น no go zone เนี่ยเราสามารถเอาเข้าออกได้ ปรับขยายขนาดได้นะครับ ก็นะครับขยายแบบนี้ นั้นจากแผนที่ที่มันทำให้นะครับ บางทีมันไม่เป๊ะพอดีก็อาจจะดูสังเกตตรงมุมห้อง แล้วก็ตัวขนาดของสีแดงนะครับ ว่ามัน พอดีกับพื้นที่เราต้องการบล็อกมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือนะครับ ถ้าบริเวณไหนเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นไฟพัดลมเนี่ยแล้วมันมีสายไฟลักพื้นอยู่นะครับ มันมีโอกาสที่หุ่นยนต์เนี่ยมันอาจจะไปพันสายไฟนะครับ ดึงสายไฟแล้วก็ดูดเข้าไปอะไรเงี้ยทำให้มันติดได้ นะครับ เราก็อาจจะเข้าไป เรียกว่า set no go zone ให้มันเข้าไปบริเวณนั้นก็ได้อย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่า use case การใช้ no go zone นะครับ ถ้า no go นี่คือจะไม่เข้าทั้งการดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นนะครับ แต่จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งคือเรียกว่า no mop zone นะครับ no mop zone คือจะเป็นบริเวณที่ สามารถให้เข้าไปได้คือให้เข้าไปดูดฝุ่นอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราต้องการยกเว้นการถูพื้นบริเวณนี้แล้วก็กด no mop zone ได้ นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ก็จะเหมาะบริเวณที่สมมติเป็นพื้นที่ที่เป็นพรมปูพื้นชิ้นใหญ่นะครับ เราไม่ต้องการให้ mop เข้าไปโดนเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฟังก์ชันแผนที่ตัวอื่นนะครับ ตอนที่เราเซตครั้งแรกเนี่ยระบบจะมีการทำ map management ไว้นะครับ map management เวลาเราสร้างไว้เราสามารถตั้งชื่อได้ นะครับ สามารถ rename ได้ หรือว่ากด delete ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าตัว map management เนี่ยสำหรับบ้านที่มีหลายชั้นนะครับ ก็สามารถเรียกว่าเปิด enable multi floor map นะครับ multi floor map คือมันจะมีชั้น 1 ชั้น 2 อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยมันสามารถ name ได้ต่างกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองใช้ไปละเอียดแล้วผมจะมาทำคลิปรีวิวแบบตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันจะต้องเอา ตัว base station ย้ายขึ้นไปชั้น 2 หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลามันถูพื้นใช่ไหมครับ มันต้องกลับมาถูไม้ mop ไง แต่ถ้าดูดฝุ่นพอเข้าใจได้เราอาจจะยกมันขึ้นไปแล้วก็ให้มันดูดฝุ่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองใช้คงมารีวิวแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือมันรองรับการทำ multiple map นั่นเองนะครับสำหรับบริเวณบ้านที่มีหลายชั้นนะครับสำหรับบ้านที่เป็นสมมติว่าชั้นล่างเนี่ยนะครับ เมื่อมัน survey มาแล้วนะครับ มันมีฟีเจอร์คือเมื่อเรากดเข้ามานะครับ เรากดเข้าไปที่ map นะครับ พอกดเข้าไปที่ map เนี่ยโดย default แล้วนะครับ ถ้าพื้นที่มันเลเซอร์มันมองเห็นกันหมดเนี่ย มันจะคิดว่าทั้งหมดนี้คือห้องเดียวกันนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไว้เป็น room หนึ่งแต่ในตัวแผนที่นะครับ มันจะมีฟังก์ชันคือเราสามารถแบ่งซอยย่อยก็ได้นะครับ บริเวณไหนเนี่ย เราอาจจะตั้งชื่อห้องเพิ่มขึ้นไปนะครับ อันนี้มีประโยชน์อะไรอะฮะก็คือ ถ้าเรา มันเป็นบริเวณเดียวกันเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็น room หนึ่งครับเวลามันสั่งทำงานเนี่ยมันก็จะเป็นสั่งทำงาน ทั้ง room ก็คือทั้งบริเวณนี้นะครับ เพราะนั้นเราสามารถทำแผน ทำความสะอาดได้แตกต่างกันได้นะครับ เช่น เราจะบอกอาจจะบอกว่าบริเวณโต๊ะกินข้าวเนี่ยเนื่องจากมันมีคนมานั่ง อาจจะมีฝุ่นอะไรเยอะนะครับ มีเศษอาหารอะไรเงี้ย อาจจะให้ทำความสะอาดบ่อยหน่อยสักวันละ2ครั้งนะครับ ส่วนบริเวณอื่นเนี่ยนะครับ เช่นตรง living room อะไรเงี้ยตรงที่ดูทีวีกันก็ให้วันละ1ครั้ง ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ จะต้องแบ่ง แยกโซนออกมานะครับอันการแบ่งจะมีฟีเจอร์อยู่ด้านล่างนะครับเขาเรียกว่าเป็นการ merge หรือว่า split นะครับ แต่เนื่องจากนี้มีบริเวณเดียวอยู่แล้ว ก็จะไม่ได้ใช้ merge นะครับ เราจะใช้เรียกว่า split เพื่อแบ่งมันออกมานะครับ split เพื่อแบ่งเช่นผมจะแบ่งบริเวณ area นี้นะครับ เขาจะให้มีขีดตรงนี้ ถ้าขีดตรงนี้นะครับ ขีดข้างบนข้างล่างตรงด้านล่างเนี่ยจะเรียกว่าเป็น living room นะครับ ด้านบนเป็นที่กินข้าว นะครับ ผมก็กด split เขาบอกว่าถ้า ทำ split ไว้นะครับ สิ่งที่เราได้ทำ schedule การทำความสะอาดไว้เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ละนะครับ เพราะของเดิมมันจะจำเป็นห้องใหญ่ก็ผม confirm ไปนะครับ อันนั้นไม่เป็นไรเราไปสร้างใหม่ได้ง่ายนะครับ แล้วกด config แบบ confirm ไปนะครับ โอเค เวลา split อาจจะต้องซูมหน่อยนะครับ เอา ที่มันเป็นตัดขอบพอดีนะครับ ถ้ามันเป็นเส้นลอยๆอยู่กลางกลางบ้านมาจะแบ่งไม่ถูก เนาะแบ่งแบบนี้แล้วกันนะ แล้วกด split ใหม่ ตรงที่มีเส้น นี้นะครับ พอแบ่งเสร็จนะครับ เราจะเห็นว่ามันมี2สี นี้2สีเนี่ยเราจะ ตั้งชื่อมันได้นะครับ ตรง room หนึ่งจะเป็นอันนี้ละกด rename นะครับ อันตรงนี้คือ living room นะครับ ตรงนี้สีฟ้าคือ living room การตั้งชื่อมันข้อดีคือเวลาเราสั่งทำความสะอาดครั้งต่อไปนะครับมันจะสั่งแบบละเอียดได้นะครับ ให้ไปทำความสะอาดห้องไหนกี่ครั้ง สั่ง schedule ได้ต่างกันนะครับ อยากจะถูห้องครัวเนี่ยวันละ3ครั้งนะครับ ที่กินข้าววันละ2ครั้ง แล้วก็ living room วันละ1ครั้งเนี่ยจะแบ่งได้นะครับผมจะแบ่งอันหนึ่งก็คือตรงด้านนี้นะครับ ตรงเห็นที่เห็นสีขาวนี้เป็นตู้เย็นนะครับ ด้านหลังตู้เย็นเนี่ยจะเป็นห้องครัว ผมว่าจะแบ่งเพิ่มนะครับ กด split ครับ กด split แล้วก็เอาเส้นแบบนี้ นะครับ หลังตู้เย็นเนี่ยเป็นห้องครัวผมแบ่งแบบนี้เลยนะครับ ตัวแผนที่มันที่เห็นขีดๆอย่างเงี้ยมันคือประตูที่เปิดอยู่45องศานะฮะ มันยังก็ตัวเลเซอร์มัน detect ไว้เป็นบานประตูที่เปิดอยู่เห็นบริเวณหลังบานประตูเนี่ย นะครับถึงแม้มันเข้าไปทางหลังไม่ได้เนี่ยมันในแบบมันสร้างมาให้ออกมาให้เราเห็น ผมกด split ก็ติดแล้วแบ่งไม่ถูก เอาใหม่นะฮะก็ให้มันเอาเป็นตู้เย็นเลยแล้วนะ ตู้เย็นกับบริเวณหน้าประตูนี่เลย ปิด ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะครับให้แบ่งเป็นโซน ให้พอดูรู้เรื่อง ครับก็จะมี3ห้องแล้วนะครับ ต่อไปผมจะตั้งชื่อนะครับ ห้อง room 3เนี่ยก็คือแล้วก็ rename ไป dining hall ก็ตรง room 2อันนี้เป็น kitchen นะครับ kitchen แบ่งเป็น3โซนละนะครับ เดี๋ยวแบ่งอีกโซนก็ได้มันมีห้องน้ำอีกนะครับ แต่เป็นห้องน้ำนี้ที่ผมจริงๆผมคงไม่ได้ใช้นะเพราะว่าผมไม่ได้ ผมเซตเป็นสีแดงไม่ให้มันเข้าไปอยู่แล้วนะ แบ่งไปก็ได้ให้มันรู้ว่ามันคือบริเวณห้องน้ำนะครับ โอเคตอนเราจะแบ่งโซนไหนถ้ามีหลายอันนี้เราจะต้องคลิกเลือกรูมนั้นก่อนนะครับ แล้วก็เส้นแบ่งมันถึงจะขึ้นมาให้นะครับ โอเคกด split ตรงนี้มันคือ bathroom ก็ถ้าเราแบ่งเกินนะครับเราต้องการ merge ก็ได้นะครับเอากลับคืนนะครับ2อันให้เป็นอันเดียวกันนะครับเช่นผมบอกโซนนี้กับโซนนี้ผมจะ merge นะครับพอกด merge มาให้เลือก2อัน เลือก2อันกด confirm กดบวกนะครับมันก็จะรวมกันให้ ให้มีเครื่องหมายบวก2อันกดโอเค คือการ merge ให้เป็นพื้นที่เดียวกัน โอเคนี่คือแผนที่นะครับเราก็ได้แผนที่ที่มีการแบ่งโซนของห้องแล้วโอเค อ๋อข้อมูลที่มันทำงานมันหายไป ใน history มันน่าจะยังอยู่ history สมมติอันนี้ที่ความสะอาดล่าสุดนะครับ อันนี้เป็นภาพก่อนแบ่งโซนเห็นไหมมันก็จะทำ clean ทั้งหมดเป็นชุดเดียวกันแบบนี้ ครับตอนที่มัน clean ก็เราก็จะเห็น มันทำที่ขอบก่อนแล้วก็มาทำเป็นตัว S เนี่ยครับโอเคเดี๋ยวให้ดูฟังก์ชันอื่นนอกจากแผนที่นะครับ ก็วิธีการควบคุมหุ่นยนต์นะครับ ก็จะมีปุ่มที่ setting อยู่ด้านบนจุด 3 จุดนะครับ อันนี้เป็นการ setting พวก robot นะครับ เช่น device setting นะทำอะไรได้บ้างนะครับ มี time zone มีปรับเสียง เสียงพร้อมหุ่นยนต์นะครับ มีเสียงแล้วก็มีภาษาหุ่นยนต์ที่ให้มันพูดนะครับ ไม่มีภาษาไทยนะ ก็เราส่วนใหญ่คนไทยน่าจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษ โอเค notification ก็จะมีเสียงเตือน notification นะครับ ให้ recognize carpet นะครับ ให้ตรวจจับพรมนั่นเองนะครับ แล้วก็ carpet boost เนี่ยหมายความว่าถ้าเจอพื้นที่พรมเนี่ยมันก็จะเพิ่มแรงดูดนะครับ ถ้าต้องการก็เปิดตรงนี้ แต่ผมไม่ได้มีพรมผืนใหญ่ครับ ผมก็ปิดไว้ เปิดปุ่ม child lock ไหมนะครับ ปิดฟังก์ชันไม่ให้เด็กเล่นนะครับ คือปุ่มที่ตัว base เนี่ยกดไปมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องไป unlock ก่อน Resume cleaning mode หมายความว่าถ้าเกิดว่าระหว่างทำงานเนี่ยถ้าแบตเตอรี่มันอ่อนนะครับ มันจะกลับมาชาร์จ dock อัตโนมัติก็กดเปิดไว้ เปิด do not disturb ไหมนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันทำงานช่วงกลางคืนนะครับ เราก็เปิด do not disturb แล้วก็เลือกช่วงเวลาที่เราต้องการ นะครับ ไม่ให้มันทำงาน นะครับแต่ที่ผมได้ลองก็เสียงมันไม่ได้ดังมากนะครับถ้าตั้งทำงานกลางคืนแล้วก็เปิดโหมด standard หรือโหมด quiet นะฮะมันก็ไม่ได้รบกวนเรามาก Schedule Clean Up เนี่ยนะครับ จะเป็นการตั้ง schedule ในการทำความสะอาดนะครับ ตรง clean range เนี่ยนะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าจะ clean ทั้งหมดหรือว่า clean เป็นห้อง นะครับ ถ้า clean เป็นห้องก็ให้เลือกว่าจะเอาห้องไหนนะครับ กดเข้าไปนะครับสมมติผมเอาตรงที่กินข้าวนี่แหละนะครับ กับห้องครัวให้ทำวันละ2ครั้งทำตอนกี่โมงนะฮะทำตอน6โมงเช้า ให้ทำตอน6โมงเช้า ให้ทำซ้ำวันไหนนะครับ ผมบอกให้ทำซ้ำทุกวัน ก็เลือกแบบนี้ อ๋อ confirm ไป นี่ก็คือได้ schedule หนึ่งห้องแล้วนะครับ มันบอกว่าเราเซตตอน6โมงเนี่ย ก่อนหน้านี้เราไปเซต do not disturb เป็น4ทุ่มถึง8โมงนะครับ ถ้างั้นมันจะทำงานในช่วงเย็น do not disturb นะ confirm หรือเปล่า ผมบอกตกลงไป อันนี้ได้หนึ่งห้องละโอเคลองเพิ่มไปอีกห้องที่เหลือได้นะครับ เอาเป็นห้อง living room นะฮะ living room ให้ทำช่วงเย็นแล้วกัน4โมงเย็น นะครับ แล้วก็ให้ทำซ้ำหรือเปล่า ให้ทำซ้ำวันละครั้ง แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็ได้2ตารางแล้ว ถ้าเราต้องการให้ห้องกินข้าวกับห้องครัวเนี้ยมันทำซ้ำวันละ2ครั้ง เราต้องไปเพิ่ม schedule เข้าไปอีกอย่างเงี้ยนะครับ ของห้องที่เราต้องการ 2ห้องนี้นะครับ ให้ทำช่วง5โมงเย็น ทำซ้ำวันไหนทำทุกวัน แบบนี้นะครับ เราก็จะได้การทำความสะอาดเนี่ยที่แตกต่างกันของแต่ละห้องนะครับ เป็นแบบนี้มี cleaning history ที่เราทำไปนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดให้ดูว่าทำไป นะครับ แต่ละครั้งก็เข้าไปดูได้นะครับ ว่าครอบคลุมพื้นที่หรือเปล่า นะครับ คือครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเป็นการสร้างแผนที่นะครับ เนี่ยการ create map เนี่ยจะใช้เวลา 5 นาทีสำหรับพื้นที่ มันบอกว่าพื้นที่ 7 ตารางเมตรเนี่ยไม่ตรงนะครับ เป็น อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นผมลองทดสอบลองดูดฝุ่นไป 7 ตารางเมตร แล้วก็กดยกเลิกมัน นะครับ เพื่อไปดูว่ามันติดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแหละ แล้วก็ครั้งที่2นะครับ ครั้งที่2เป็นการทำงานแบบเต็มพื้นที่นะครับ อันเนี้ย พื้นที่ทั้งหมดประมาณ 30 ตารางเมตรนะครับ ใช้เวลา 43 นาที นะครับ เมื่อมันทำแต่ละครั้งนะครับ มันจะพอต นะครับ การแผนที่การเดินของมันนะครับ ว่าครอบคลุมพื้นที่ ที่ทำความสะอาดที่เราเลือกไว้หรือเปล่านะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ละครั้งเมนู accessory usage ดูอายุได้นะครับของตัวอะไหล่ที่มันใช้งานนะครับ มีอะไรบ้างมีฟิลเตอร์ของตัวกล่องเก็บฝุ่นนะครับเหลืออายุใช้งานอยู่ประมาณเท่านี้ชั่วโมง 148 ชั่วโมงนะครับ ยังคงเหลืออยู่ 99% แปรงด้านข้างแปรงปัดด้านข้างเหลืออยู่ 99% นะครับ main brush เหลือ 99% mop pad เหลือ 100% อันนี้ผมยังไม่ได้เริ่มใช้ mop pad นะครับ มันสามารถ track ตัวอะไหล่ได้นะครับ เมนู remote control นะครับ เราสามารถสั่งหุ่นยนต์มันเคลื่อนที่ที่เราต้องการได้ เกิดมาติดเนี่ยเราก็ลอง control ด้วยรีโมทก่อนให้มันออกมา การ locate my robot คือมัน เกิดมันไปติดมันไม่อยู่ที่ตัว base เนี่ยนะครับ เรากดเพื่อเช็คว่ามันอยู่ไหนตรงนี้ มีฟังก์ชันอีกdevice name คือการตั้งชื่อนะครับ location management ก็ตัวนี้มันจะตั้ง ให้ เซตแล้วให้เราว่าวัน connect router ตัวไหน access point อะไรนะครับ device sharing เราสามารถแชร์ device นี้ให้กับ account Mi ของคนอื่นในบ้านก็ได้นะครับ สำหรับ scene นะครับ ตัวนี้คือ Automation ของแอป Mi Home นั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มเนี่ยนะครับก็กดบวกนะครับ การกำหนด scene หรือว่า Automation นะครับสำหรับแอปพวก Smart Home เนี่ย เนื่องจากมันเป็นค่ายนะ ถ้าเราใช้ Mi Home เนี่ย Automation เนี่ยมันจะควบคุมได้เฉพาะอุปกรณ์ของ Mi เท่านั้นเนี่ยนะครับ อย่างเช่นผมต้องการตั้งเงื่อนไขนะครับของ Automation เนี่ยกด add เข้าไปนะครับ ซึ่ง if ของ Mi Home เนี่ยตั้งไว้ว่าถ้าอะไรเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตัวแรกจะมีให้เลือกคือ timer ก็คือเมื่อถึงเวลาที่ต้องการ คือตั้ง timer นะครับ นี่ผมไม่ตั้งนะ แต่ถ้าเราต้องการโหมด Smart เนี่ยนะครับ มันสามารถใช้ เซ็นเซอร์จากอุปกรณ์อื่นของ Mi นะครับ อย่างกรณีเนี้ยเอาเครื่องฟอกอากาศนะครับ กดเข้าไปนะครับ เครื่องฟอกอากาศวัดค่าอะไรได้เนี่ยเขาจะเอาค่าตรงนี้นะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้าง automation นะครับ เช่น PM 2.5 เนี่ย มีค่าสูงเกินเท่าไหร่นะครับ คืออากาศไม่ดีเกินเท่าไหร่เอาสมมติเป็น 50นะผมลองทำให้ดูนะ แล้วจะให้ทำอะไรนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขที่เราตั้ง โอเคจะให้ทำอะไรจะให้หุ่นยนต์มันทำความสะอาดไหมนะฮะในบ้านผมมีอุปกรณ์มี 3 ชิ้นนะครับ ก็นอกจากเครื่องฟอกอากาศ 3H แล้วนะฮะมี Dreame BOT W10 นะครับ ก็จะมีไฟของ Yeelight นะครับ อีก 2 ดวง นะครับ สามารถสั่งได้ว่าให้ทำอะไรนะครับ ถ้าอากาศไม่ดี PM 2.5 เกิน 50 ให้ทำความสะอาดบ้านประมาณนี้ครับ ให้ start clean up อันเนี้ยที่สามารถ set automation ได้นะครับอ๋อนอกจากเรื่องPM 2.5 แล้วมันยังมีพวกอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวฟอกอากาศก็วัดอุณหภูมิได้ แล้วก็วัดความชื้นได้ หรือว่าวัดสถานะของเครื่องฟอกอากาศว่าปิดหรือเปิดอยู่นะฮะ ตรงนี้เป็นเงื่อนไขในการสร้าง automation ได้ นะครับประมาณนี้เฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ การอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็ทำตรงนี้นะครับ กดเข้ามาถ้ามีเวอร์ชันใหม่มันก็จะขึ้นมาแล้วกดอัปเดตนะครับ ตอนช่วงอัปเดตตัวหุ่นยนต์จะต้องอยู่ใน base station เท่านั้นนะครับ แล้วก็ปุ่ม Help แล้วก็เป็นการ setting ที่มากกว่านี้ เอา add shortcut เอาไว้หน้า home screen แบบนี้แล้วก็เลือก add to home screen นะครับ มันจะเข้าไปอยู่ใน เป็นการ shortcut เพื่อเรียกการใช้งานแบบเร็วนะครับ กดมาแล้วก็ shortcut มาที่หุ่นยนต์เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดแอป Mi Home แล้วก็มาเลือกหุ่นยนต์ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ฟังก์ชันสำหรับ setting ของตัวหุ่นยนต์ จากนั้นจะมีฟังก์ชัน cleaning setting นะครับ เป็นการตั้งค่าช่วงทำความสะอาดนะครับ cleaning mode เนี่ยจะมีโหมดดูดฝุ่นอย่างเดียวนะครับ คือโหมดซ้าย sweeping นะครับ โหมดที่2เป็นโหมด mop นะครับ กดได้เราต้องใส่ mop pad ก่อนนะครับ ส่วนโหมดที่3เนี่ยทั้งดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้น2โหมดเหมือนกัน suction setting ก็คือความแรงนะครับของการดูดฝุ่นนะครับ มีอยู่ 4 ระดับครับ มีโหมด quiet นะครับ standard strong แล้วก็ turbo โหมด turbo เนี่ยเสียงจะดังสุดนะครับ มันก็ยังเบากว่าไอ้ robot ตัวเก่านะ robot ตัวเก่าที่มันดังมากเลย ก็ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็ใช้โหมด standard นะครับ หรือว่า strong ถ้าเกิด ดูดละ2ครั้งเนี่ยผมใช้โหมด standard ก็พอนะครับ มันก็ไม่ได้สกปรกมาก ตั้ง suction เป็นโหมดเงียบนะครับ Quiet ลองเปลี่ยนเป็นโหมด standard นะครับ เปลี่ยนเป็นโหมด strong นะครับ เสียงก็จะดังขึ้นนิดนึง เปลี่ยนเป็นโหมดดูดแรงสูงสุดนะครับ โหมดเทอร์โบ ซึ่งอันนี้ผมตั้งเป็นโหมด ดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นผสมกันนะครับ โหมดเทอร์โบแรงสุดได้ประมาณ 70 ส่วนอันที่ 3 เป็นการเซตความหมาดของผ้าถูพื้นนะครับ ก็จะมี 3 ระดับแห้งสุดแบบหมาดแล้วก็หมาดน้อยคือมันค่อนข้างเปียกนั่นเองนะครับ Customize Cleaning เนี่ยครับ Customize Cleaning เนี่ยสามารถเซตพื้นที่แต่ละอันก็คือในห้องหรือโซนเนี่ยแล้วเลือกความแรงของการดูดฝุ่นต่างกันได้อย่างเงี้ยนะครับ เกิดเอาไปดูดในห้องครัวอยากจะดูดแรงกว่า ตั้งให้แรงกว่าอะไรเงี้ยสามารถทำได้ นะครับ Cleaning Sequence บอกมันว่าอยากให้ทำตรงไหนก่อน เช่นบอกว่าอยากให้ห้องครัวเป็นห้องที่ 1 ก่อนนะครับ จากนั้นให้มันวิ่งไปทำที่ living room นะครับ แล้วก็ค่อยไป ตรงนี้ชื่อมันหายไปนะครับ ตรงนี้เป็น ที่ทานข้าวนะครับ เป็น dining area เรียงตามแบบนี้นะครับ ให้มันทำแบบนี้ก่อน มันจะได้ไม่วิ่งมั่ว เสร็จมันห้องไป ก็มีเท่านี้นะครับอ๋อจะมีโหมดหรือว่า self cleaning setting ครับ self cleaning เนี่ยเป็นเรื่องของการซักผ้าถูพื้นนะครับ เราสามารถเซตการซักผ้าถูพื้นของ mop นะครับ เป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่หมายความว่าถ้าเกิดว่ามันถูพื้นไปแล้ว ทุกๆ 5 ตารางเมตรเนี่ยให้มันกลับมา ซักผ้าถูพื้นนะครับ ส่วน 10เนี่ยคือพอมันถูพื้นเป็น10 ตารางเมตรมันกลับมา ส่วน 15เนี่ยถูพื้นเป็น15 ตารางเมตรแล้วกลับมานะครับ ถ้าพื้นที่เราไม่สกปรกนะครับ อาจจะเซตเป็น 10 หรือ 15 นะครับ แต่พื้นที่สกปรกเนี่ยเราเซตเป็น 5 มันจะกลับมาบ่อยหน่อย
การเลือก Self Clean by Zone นะครับ หมายความว่าถ้าแผนที่ทำความสะอาดนะครับ เราแบ่งเป็นหลายห้องนะครับ หุ่นยนต์ก็จะกลับมาเมื่อทำความสะอาดแต่ละห้องเสร็จนะครับสมมติเราแบ่ง 3 ห้องแล้ว set sequence ไว้ทำ room 1เสร็จแล้วก็กลับมาซักผ้าถูพื้น แล้วก็กลับไปทำ room ที่ 2 อย่างเงี้ยนะครับ เรียกว่า set by zone
นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับ เป็นการสั่งงานนะครับ ให้หุ่นยนต์มันทำ self cleaning หรือว่า self drying นะครับ self cleaning คือการถูผ้าถูพื้น นะครับถูเสร็จแล้วมันจะหมาดๆนะครับ เพื่อไปถูต่อ ส่วน start drying เนี่ยนะครับ ถ้าหุ่นยนต์มันเมื่อทำความสะอาดตามโปรแกรมแต่ละครั้งเสร็จแล้วนะครับมันจะทำผ้าถูพื้นให้แห้งนะครับโดยการเป่าลมร้อนนั่นเองนะครับเรียกว่า start drying ปุ่มข้างล่างเนี่ยเป็นการสั่งเพื่อสั่ง manual มัน นะครับ ถ้าเราต้องการสั่งซักผ้าถูพื้นหรือว่ากด start drying ก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นฟังก์ชันคร่าวๆของ Mi Home สำหรับหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะครับ Dreame BoT W10 นะครับ